สวัสดีครับพบกับชุดที่2นะครับของวันนี้นะครับคอกนี้เป็นคอกของลุงดาวลำพูนและพี่เดชาครับ ชาโลเล่ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เล่ราคา 24,000 ครับ
24,000นะครับชาโลเล่แบบนี้ขายแล้วนะครับ 24,000 ตัวใหญ่ๆตัวดำนี้ด้วยไหมไม่ใช่
ตัวดำนี้ของไอ้เจ็ดไม่ใช่ครับ
ตัวดำนี้ไม่ใช่นะครับ
ตัวนั้นใช่ครับ
ตัวที่พ่นสีใหญ่ๆตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ 31,000 ครับชุดใหญ่นะครับอยู่ในชุด 31,000 นะครับชุดนี้ 24,000 ครับ เฉลี่ยแล้ว 24,000 นะครับชาโลเล่ครับ โอเค
อันนี้ 31,000 เนี่ย
มีมาไม่เยอะนะครับชาโลเล่ ราคาไหนราคาร้องอยู่นะ
ไม่ใช่ขายเจ็บไปแล้วขายเจ็บไปแล้ว
ขายไปยัง อ้าวขายไปแล้ว 31,000
ไม่ใช่ชาวเล่
ชาโลเล่ 37,000ยังไม่ได้ขายนะครับชาโลเล่ตัวนี้
ยังไม่ได้ขายครับ
37,000 4ตัวนี้ 31,000 นะครับ อายุดีครับเป็นวัวเหนือวัวลำพูน
ตัวเมีย
ตัวเมียเดี๋ยวมาถ่ายครับ เอาชุดนี้ก่อน นี่นะครับรอยเข้าขุนนะครับ
ขอติ๊กเกอร์หนึ่งอันครับ
ได้ครับลูกพี่
โฆษณา
<laughs> นี่นะครับอายุดีครับอายุดี 31,000 ครับ เอาลายลูกอีกตัวนึง นี่ครับ ดูเอาครับพี่น้องวัวเหนือนะครับ หนังจะดีครับนี่ กลับเมื่อไหร่พี่ อ๋อ
สวยลำพูนมาแล้วเดี๋ยวไปหาจับมาอีก
เดี๋ยวไปหาอีกเนาะ
ค่าตั๋วฝากไว้นั่นหมดแล้วเนอะ
ได้ครับ พี่ทูนไปไหนครับลุง
ไม่รู้เดินไปนู่นแล้ว
ชุดนี้เท่าไหร่รู้ราคาไหม นี่ขายแล้วนะครับ
283มั้ง
28,300 ขายแล้วนะครับ วัวลำพูนครับชุดนี้ นี่ครับ 28,300 ครับนี่ อายุดีทั้งนั้นหนังดีทั้งนั้นเอาดูเอาพี่น้องเป็นรอยเข้าขุนเลยนะครับ เรามาดูน้าเขียวครับน้าเขียวม่วงทอง ซื้อวัวรอยเข้าขุนไปให้พี่ตีตีน้อยฟาร์ม ซื้อเสร็จก็ตีกากันเลยครับ กี่ตัวนะเขียว
จับปั๊มสองตัว
ไป
อ๋อที่นี่มันมีทั้ง ชุดใหญ่ชุดกลางชุดเล็ก
เฉลี่ยให้หน่อย ประมาณ
ก็ยังไม่รู้เลยครับราคายังไม่รู้เลย
คร่าวๆให้หน่อย ฮะ
เพราะว่าต้องรวมงัวมา
ไป
เพราะงัวยังอยู่บ้านอีกตั้ง20-30ใช่ไหม
เปิดอีกทีอีกอัน
เพราะงัวมันยังจัดอยู่มันยังจัดกัน
พี่แล ชาโลเล่นี่เท่าไหร่เนี่ย
บอกให้น้องตาที่ป่ะ
ไหน
ไปยืนบอกตรงนั้นแหละ
ตัวไหนอ่ะ
นี่ปั๊มตาแล้วนะครับต่อเต่าตีน้อยครับ ประมาณเท่าไหร่นะเขียวแบบนี้
50,000 เศษ
50,000 กว่าๆครับ ปั๊มเรียบร้อยแล้ว
ตัวเอง กว่า
50,000 กว่านะครับนี่ สองตัวนี้นะ
มันต้องถามแล้วเคาะโอ่ง
ก็ไม่รู้ฟ้าเท่าไหร่
ตัวนี้รู้ไหม
ตัวเลยรู้สึกว่าจะ60,000 เศษเพราะโตยังโตนี่มันเยอะ
ตัวนี้ประมาณ 60,000มีตัวโตกว่านี้อีกครับ
ประมาณ60,000 กว่า
60,000 กว่านะครับขายแล้ว <coughs> อันนี้50,000 กว่าครับ ชาโลเล่ประมาณเท่าไหร่พี่แล
ว่าขายไปแล้ว35,000หรือไงวะน่ะ
35,000เอา
35,000ก็โตเลยนะแพง
ถูกเอง <laughs> เดี๋ยวดูกันต่อ
ต้อง 40,000 กว่าก็ได้
น่าจะ40,000 กว่า คอกนี้พี่แล นี่เท่าไหร่
80,000
สองตัวนี้นะ
ลอยตัวโนน46,000
สองตัวนี้ขายไป80,000รอยเข้าขุนนะครับ80,000ครับไปน่าจะไปสระกระโจม ไปสุพรรณบุรีครับ ตัวแดงข้างใน ตัวนี้46,000ครับหัวโล้น ส่งพ่อวัวเป็นพ่อวัวเลย
เขาซื้อไปทำพ่อพันธุ์
ซื้อไปทำพ่อวัวเลยนะครับตัวนี้46,000ขายแล้ว เขี้ยวอะไรอ่ะ ฮัลโหลครับพี่
นี่ไม่ตามไหมนะเกล
ครับ
นี่ไม่ตามเหรอ
อีไม่นะหัวชุดโตมันจะนี่จะกัดด้วย
อ๋อเป็นไรแล้วติดอะไรแล้วพี่
อ๋อครับนึกว่าแอนนึกว่าลืมตามตรงนี้
หัวมันต้องจัดสามรถสามพวกนะ
โอ้ สามพ่วงอ่ะ
อ๋อให้คนเข้ามาก่อน ให้คนซื้อเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายให้หน้าตลาดก็ได้
อ๋อชาติการอะไรนะ
ครับพี่ได้ครับมาเลยครับ จำเป็นครับเข้าใจครับ ครับพี่ ต่อ ครับได้ครับต่อไปก็ให้มาที่นี่ได้เต็มแน่ครับผม <laughs> ครับ มาดูได้พี่เข้ามาเลย ครับพี่ นี่ข้อของพี่สายชนครับ
ครับ
ตัวไหนบ้างครับที่ขายไปแล้ว
นี่นี่ยังคู่นี่ยัง
ตัวใหญ่นี้ เท่าไหร่ครับ
ขายทั้งคู่ครับ116,000
ตีตัวนี้เท่าไหร่โอ้โหใหญ่จริงว่ะ
60,000
ฮะ
60,000 กว่าแล้วตอนนี้
60,000 กว่าครับ
62,000
62,000เอาตีตัวนี้62,000ตีตัวนู้นได้ไหม
ครับ
ตัวริมนู้นได้ไหม
ตัวริมนั่น50,000 กว่า
เลยคูตัวไหนแล้วตัวเนี้ย
ก็นู่นนะครับตัวริมอ่ะ 116,000
อ๋อ100,000 กว่า
ครับ
กับตัวริมนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคแล้วตัวเมียตัวนี้ขายยัง
ขายแล้ว
เท่าไหร่ครับ
33,500
ไปไหน ไปไหนเอ่ย
เชือดเนื้อ
33,500เป็นสายเนื้อนะครับตัวนี้สายเนื้อ ใครซื้อไป
นาด
อ๋อสายเนื้อครับ ตัวนี้60,000กว่าครับ แม่คอกเขาสะอาดจริงแล้วเราเว้ย คอกไหมน่ะเนาะ สีแดงตัวนี้ครับหัวโล้น
ตัวแดงนี่ขายพ่อพัน30,000กว่าครับโก
32,000
32,000ใครซื้อไป
พ่อพัน
คนอะไรทั้งเนี้ยฮะนั่นแหละหลานละ หลานต่อ
ลานทองน้อย
เฮ้ย หลานทองหลานทองมีน้อยกันนะ
หลานต่อหลานต่อ
ลานทองแล้วยังน้อยอยู่นะ
มีน้อยกันนะตัวนี้32,000ทรงพ่อวัวนะครับ ไม่สวยอย่างเขาไม่ได้ราคานี้นะ
อย่าไปเอา
บอกเลย
อย่างนะครับ
อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะเปิดประตูหน่อย
ตัวนี้ไปเอาอย่างไม่ได้นะครับเขาซื้อไปพ่อพัน
<laughs> ชาโลเล่แล้วพี่
แถวเล่35,000
ขายแล้ว
ขายแล้ว
แบบนี้ไปเลี้ยงน้ำมือตายเลยนะ
ลอง38,000นะเช้านะ
ครับ
ตัวนี้32,000ครับไม่รออย่างเขาไม่ได้ราคานี้ครับ
ตัวนี้ก็สมาร์ทดีเนี่ย โอ้
ตัวแดงนี่32,000นะตัวนี้หัวโล้นขายไปเท่าไหร่พี่
หัวโล้น32,500
32,500ขายแล้วด้วย โอ้ไล่ชาวเล่ดู ชาวเล่ตัวนี้35,000
แม่เขาก็40,000ในเวลานี้
เวลานี้
เนี่ยโอ้
ฮะ
จริงครับ เขาตอน
35,000ขายแล้วนะ
เขาให้กำไรแล้วละ
มีคนให้กำไรแล้วด้วย35,000ขายแล้ว และมีคนให้กำไร ให้เกิน35,000แล้วใช่ไหมพี่
ครับ
โอเค อายุประมาณกี่ปีครับ
มันมีน้องแล้ว
อ๋อมีน้องแล้วนะตัวนี้มีน้องแล้วชาวเล่แล้วแม่มันอยู่ไหนแม่มันอยู่บ้าน
ครับ มีน้องแล้วออกน้องแล้ว
สวยครับชุดนี้สวยนะครับของพี่สายชนมาจากไหนครับพี่
อิริมาศครับ
ยัง
อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยเปิดประตูครับลูกพี่ แล้วคู่นี้ดำกับแดง
ดำก็แดงยังไม่ได้ปลูกขายเลยครับ
รองเท่าไหร่ครับ
38,500 ดำอ่ะ
ยังไม่มีเนื้อคู่ครับ
ไอ้นั่น43,500
ตัวนี้ร้อง43,500ตัวนี้ร้อง38,500นะครับ
ลมจะล่อแล้วครับ ใจบิดบิดนั่นแหละเนี่ย
สนใจมาดูได้เลยครับใครท่านใดที่ต้องการวัวนะครับยังอยู่นะครับคู่นี้ยังอยู่ มาดูข้อของพี่แลพานทองครับกี่ตัวพี่
ตัวลูกพี่ใหญ่
มันสองชุดนะโนชุดหนึ่ง19ตัวนี่แหละชุดนี้แหละ19ตัวนี่
ชุดนี้19ตัวครับ
เขายกไปแล้วสุพรรณ
ราคา
25,800
แบบนี้25,800ครับปล่อยกินน้ำกินฟาง
ปล่อยกินน้ำกินฟาง
ขายแล้วก็กินน้ำกินฟางเลยนะครับ
ขายแล้วครับถ้าไม่ได้ขายไม่ให้กินครับ
ไม่ได้ขาย <laughs> ทรมาน
<laughs>
<laughs>
ลายสีตัวแดงนู่น ตัว28,500
ลำพูนอ่ะ
วัวตัวนี้วัวชุดนี้เป็นสายลำปางนะครับ สายเหนือ
สายเหนือครับกระดอใหญ่ครับดูกระดอก่อนครับ
25,800ครับชุดนี้ ไป ดูเอาพี่น้อง นี่นะครับ25,800ครับ เดี๋ยวขอไล่ดูหน่อยนะ รบกวนเวลากินหน่อยครับ นี่
เก็บถ่ายเก็บ
เอ้ย
สะดวกนะครับ ตลาดของเราสะดวกนะครับ
เอินเดี๋ยวก่อน
ขายเสร็จแล้วมีรางฟางมีน้ำให้อะไรให้เรียบร้อย
ให้เขา
พี่ยันไล่ให้ดูแล้ว
เดี๋ยวไล่พวกนี้ไปก่อนถ่ายสิต้นให้ลบก่อนยังไม่กินยังไม่กินไป
25,800นะครับ
ไป
เออนี่เดี๋ยวให้มันเกิดไปก่อนที่ให้มันถ่าย
ไป
สีตัวไหน
เรียบร้อย
นี่สี่ตัวแดง
สีตัวแดงนี้ราคา
ตัว 28,500
เข้าไปไม่ถึง 28,500ครับ เข้าไปไม่ถึงนี่
นั่นแหละแดงใหญ่แหละ
แล้วดำๆเนี่ย
นั่นแหละชุดเดียวกัน19ตัวที่ว่า25,800
ชุดนี้ชุดเดียวกัน25,500 25,800เหมือนกัน เล่นี่แล้วเล่ด้วย
เล่ด้วย
เล่ด้วยกัดด้วย
กัดด้วย
25,800เหมือนกันนะครับนี่ โอเคครบถ้วนกระบวนความแถวนี้ครับชุดนี้ ราคาชุดที่2ของวันนี้นะครับ
คอกนี้ถูกครับ ถ้าคิดจะมาอุดหนุนมาได้นะครับ
<coughs> ขายดิบขายดีครับวันนี้
ขายดิบขายดีครับ
ใครมีวัวได้ขายเลยนะครับชุดนี้
ฉลองคอกใหม่ครับ
โอเคฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเจอชุดเดี๋ยวจะจัดชุดวัวตัวเมียให้ดูกันอีกชุดหนึ่ง อันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เจ็บหมาเน่ง 3 ชุดแล้ว17 17 17เอาลงมา